ครับ วันนี้ก็มีจัดส่งเหยื่อตกปลากดเซียงเมี่ยงเช่นเคยนะครับ วันนี้ ครับ แล้ว จัดการ เอาใส่กล่องกันครับ จัดส่งนะครับ วันนี้ส่งทางนครพนมนะครับ วันนี้ครับ เหยื่อตกปลากดเซียงเมี่ยงนะครับ แพ็คนี้ 1 โลครับ ลูกค้าบอกว่าเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทาง 220 บาทนะครับ เก็บปลายทางนะครับ ฝากไปนำแน่ครับ เหยื่อตกปลากดเซียงเมี่ยงนะครับ หรือใครสนใจปลากดนะครับ ปลากดก็มีขายนะครับ ใครอยากสั่งจองปลากดก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อครับ 0641362961 ครับ ฝากไว้นำแน่ครับ